ช็อกทั้งเอเชีย ไทยเฉือนญี่ปุ่น สามถึงสอง ดราม่าท้ายเกมสนั่นโลก เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงันของแฟนบอลญี่ปุ่นและเสียงเฮลั่นของแฟนบอลไทยทั้งประเทศ สนามแข่งขันที่เต็มไปด้วยแรงกดดันในค่ำคืนนั้นกลายเป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ใหม่ของวงการลูกหนังเอเชีย ทีมชาติไทยทำในสิ่งที่หลายคนไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้ พวกเขาเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นทีมอันดับต้นๆของเอเชียไปได้ด้วยสกอร์ สามถึงสอง ในเกมที่เต็มไปด้วยดราม่าความตื่นเต้นและอารมณ์ที่พุ่งพล่านตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มเกมนักเตะทีมชาติไทยลงสนามด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ความมั่นใจที่เปี่ยมล้นและพลังของแฟนบอลที่ส่งแรงเชียร์อย่างไม่หยุดหย่อน ทุกสัมผัสบอลของผู้เล่นไทยเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น การเข้าปะทะที่หนักแน่นและการวิ่งไม่มีหมดในทุกจังหวะคือสิ่งที่ทำให้ทีมชาติญี่ปุ่นถึงกับต้องตั้งรับในบางช่วงของเกม แม้ชื่อชั้นและประสบการณ์ของญี่ปุ่นจะเหนือกว่า แต่ทีมไทยกลับเล่นด้วยใจและจังหวะเกมที่กล้าหาญจนสร้างความประหลาดใจให้ทั้งสนาม ญี่ปุ่นเปิดเกมรุกเร็วตามสไตล์ของพวกเขา ใช้การต่อบอลสั้นแม่นยำตามแบบฉบับซามูไร แต่ทีมไทยกลับตอบโต้ได้อย่างมีระบบ การยืนตำแหน่งที่แน่น การป้องกันที่เป็นระเบียบและจังหวะสวนกลับที่เฉียบคมกลายเป็นอาวุธสำคัญในเกมนี้นาทีที่ สิบเจ็ด ขององค์การแข่งขันไทยได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะสวนกลับที่เริ่มต้นจากแดนกลาง บอลถูกแทงทะลุช่องให้กองหน้าตัวความหวังของไทยหลุดเดี่ยวก่อนซัดผ่านมือผู้รักษาประตูญี่ปุ่นเข้าไปอย่างเฉียบคม เสียงเฮดังกระหึ่มสนามทันที แต่ญี่ปุ่นไม่ยอมง่ายๆพวกเขาเร่งเครื่องบุกหนักทันทีหลังเสียประตู การต่อบอลอย่างมีวินัยและความแม่นยำของทีมจากแดนอาทิตย์อุทัยทำให้แนวรับไทยต้องทำงานอย่างหนัก และในที่สุดญี่ปุ่นก็สามารถตีเสมอได้ในช่วงนาทีที่ สามสิบสาม จากลูกยิงนอกกรอบที่พุ่งเสียบเสาอย่างสวยงาม เกมกลับมาเท่ากันที่ หนึ่งถึงหนึ่ง ทั้งสองทีมต่างผลัดกันรุกและรับอย่างสูสี เสียงเชียร์ดังสนั่นจากทั้งสองฝั่งแฟนบอลสร้างบรรยากาศที่เข้มข้นอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเข้าสู่ครึ่งหลังเกมกลับยิ่งเข้มข้นกว่าเดิมญี่ปุ่นพยายามคุมเกมแอร์และเล่นตามจังหวะของตัวเอง แต่ทีมชาติไทยกลับแสดงให้เห็นถึงการเติบโตอย่างแท้จริง พวกเขาไม่ถอยไม่กลัวและไม่ยอมให้คู่แข่งเล่นได้อย่างสบาย นาทีที่ ห้าสิบแปด ไทยได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งจากลูกเตะมุมที่ซ้อมมาอย่างดี บอลเปิดโค้งเข้ามาในกรอบเขตโทษ และกองหลังไทยโหม่งเข้าไปเต็มศีรษะ กลายเป็นประตูที่ทำให้คนทั้งประเทศตะโกนเฮอย่างบ้าคลั่ง ญี่ปุ่นเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น พวกเขาเดินเกมเร็วขึ้นพยายามหาช่องเจาะแนวรับไทยที่ยังคงเหนียวแน่นและมีวินัยสูง นาทีที่ เจ็ดสิบห้า ญี่ปุ่นได้ประตูตีเสมออีกครั้งจากจังหวะต่อบอลเร็วในกรอบเขตโทษ ก่อนยิงผ่านมือผู้รักษาประตูไทยอย่างเฉียบขาด สกอร์กลับมาเท่ากัน สองถึงสอง ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นทุกวินาที ทั้งนักเตะและแฟนบอลต่างรู้ดีว่าผลเสมอไม่ใช่สิ่งที่ใครต้องการ ในช่วงท้ายเกมเหมือนโชคชะตาจะเข้าข้างทีมชาติไทย เมื่อเข้าสู่นาทีที่ แปดสิบแปด ไทยได้ลูกฟรีคิกระยะอันตรายนอกกรอบเขตโทษ เสียงเชียร์ในสนามดังขึ้นราวกับจะทำให้ลูกบอลลอยเข้าประตู ผู้เล่นไทยคนหนึ่งยืนจ้องบอลด้วยสมาธิสูงสุด เขาก้าวเท้าเข้าหาลูกและซัดเต็มแรง บอลพุ่งโค้งผ่านกำแพงก่อนเสียบมุมสามเหลี่ยมอย่างงดงาม ผู้รักษาประตูญี่ปุ่นพุ่งสุดตัวแต่ไม่ถึง เสียงเฮลั่นดังกระหึ่มทั่วสนาม ไทยขึ้นนำ สามถึงสอง ในนาทีสุดท้ายของเกม หลังจากนั้นเป็นช่วงเวลาที่ทุกวินาทีมีค่ามากที่สุด ญี่ปุ่นทุ่มเททุกอย่างที่มีเพื่อเอาคืน แต่แนวรับไทยสู้ด้วยหัวใจเล่นด้วยสปิริตแห่งนักสู้เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นพร้อมกับน้ำตาแห่งความดีใจของนักเตะไทยและเสียงโห่ร้องของแฟนบอลที่ไม่หยุด ทีมชาติไทยทำได้ พวกเขาเฉือนชนะญี่ปุ่น สามถึงสอง ในเกมที่โลกจะไม่มีวันลืม สื่อทั่วเอเชียพร้อมใจกันรายงานข่าวนี้ทันที พาดหัวข่าวเต็มไปด้วยคำว่า ช็อกทั้งเอเชีย เพราะการเอาชนะญี่ปุ่นได้ของไทยในระดับนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ญี่ปุ่นคือทีมที่เคยผ่านบอลโลกหลายครั้ง มีนักเตะเล่นในยุโรปหลายคน และเป็นทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องวินัยและความแม่นยำ แต่ทีมไทยกลับสามารถต่อกรและเอาชนะได้ด้วยหัวใจและความมุ่งมั่น เป็นชัยชนะที่ไม่ใช่แค่เรื่องของสกอร์ แต่คือการประกาศศักดาของฟุตบอลไทยบนเวทีเอเชียอย่างแท้จริง โค้ชทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า นี่คือผลลัพธ์ของความพยายามของทุกคนในทีม เราอาจไม่ได้มีชื่อเสียงเท่าญี่ปุ่น แต่เรามีหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าในคืนนี้ ขณะที่กัปตันทีมกล่าวว่า เรารู้ว่าทุกคนไม่คิดว่าเราจะชนะ แต่เราทำเพื่อแฟนบอลเพื่อประเทศชาติและเพื่อพิสูจน์ว่าฟุตบอลไทยไม่แพ้ใครในเอเชีย คำพูดนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้แฟนบอลทั่วประเทศ ในโลกออนไลน์แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยเฉือนญี่ปุ่น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมช็อกทั้งเอเชียพุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งในหลายประเทศ ภาพและคลิปช่วงท้ายเกมที่ไทยยิงประตูชัยถูกแชร์อย่างล้นหลาม บรรยากาศการฉลองชัยในทุกจังหวัดของไทยเต็มไปด้วยความสุข ผู้คนโบกธงชาติไทยร้องเพลงชาติด้วยน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ มันไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลแต่มันคือความรู้สึกของชาติที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว นักวิเคราะห์ฟุตบอลหลายคนกล่าวว่า การชนะครั้งนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการฟุตบอลไทย เพราะมันไม่ใช่เพียงผลการแข่งขัน แต่เป็นการพิสูจน์ว่าไทยสามารถยืนอยู่ในระดับเดียวกับมหาอำนาจลูกหนังของเอเชียได้อย่างแท้จริง ความกล้าความเชื่อและระบบการเล่นที่มีวินัยคือสิ่งที่เห็นได้ชัดในเกมนี้ ไทยเล่นด้วยสมดุลทั้งเกมรับและเกมรุก ใช้จังหวะสวนกลับอย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญที่สุดคือไม่กลัวที่จะพยายามจนถึงวินาทีสุดท้าย ญี่ปุ่นเองถึงกับยอมรับในความยอดเยี่ยมของทีมไทย โค้ชชาวญี่ปุ่นให้สัมภาษณ์ว่า ทีมไทยพัฒนาอย่างมากพวกเขาเล่นด้วยความมั่นใจสูงและมีแท็กติกที่ชัดเจน เราพลาดในบางจังหวะที่ไม่ควรพลาด แต่ต้องยอมรับว่าไทยคู่ควรกับชัยชนะในวันนี้ คำกล่าวนี้ทำให้แฟนบอลไทยรู้สึกภูมิใจยิ่งขึ้น เพราะมันมาจากคู่แข่งที่ถือเป็นสุดยอดทีมในเอเชีย ชัยชนะ สามถึงสอง ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ตัวเลขในสกอร์บอร์ด แต่คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า ความสามัคคีและจิตวิญญาณของนักสู้ไทยที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา ทุกประตูในเกมนี้คือผลลัพธ์ของเหงื่อ แรงกายและความมุ่งมั่นที่ซ้อมกันมานับไม่ถ้วน ทุกนาทีในสนามคือการต่อสู้ทั้งทางกายและใจที่ไม่มีใครลืม หลังจบเกมแฟนบอลญี่ปุ่นจำนวนมากออกมาแสดงความชื่นชมทีมไทยในโลกออนไลน์ บางคนกล่าวว่านี่คือเกมที่ยอดเยี่ยมไทยสมควรได้รับชัยชนะ ขณะที่สื่อยุโรปบางสำนักยังนำไปพูดถึงว่าฟุตบอลเอเชียกำลังเปลี่ยนหน้าใหม่ และไทยคือชื่อที่ต้องจับตามอง การได้รับการยอมรับในระดับนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังขององค์การพัฒนาในระยะยาวของทีมชาติไทย ค่ำคืนนั้นจึงไม่ใช่เพียงชัยชนะของทีมชาติไทยเท่านั้น แต่เป็นชัยชนะของคนไทยทั้งชาติที่เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และส่งเสียงเชียร์จากทุกมุมประเทศ มันคือค่ำคืนที่โลกต้องจดจำเมื่อทีมชาติไทยสามารถสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเฉือนญี่ปุ่นในเกมที่เต็มไปด้วยดราม่าท้ายเกม สนั่นเอเชียและสะเทือนใจแฟนบอลทั่วโลก